พี่ไทยออกสตาร์ทได้แล้วนะครับ จากหน้าธนาคาร เพื่อ การเกษตรสูงเนินนะครับขณะนี้ พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับเปิด สตาร์ทออกไปแล้วนะครับนี่นะครับพี่บินและน้องเข้มหัสวีนะครับตอนนี้ก็ ออกเดินทาง เอ้ย ธรรมดาที่ไหนอะนะครับ น้องเข้มหัสวี พี่ไทยนำหน้าไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ นะครับ แล้วก็นี่ครับ น้อง มาเปลี่ยนนายนะตอนนี้ ครับออกแล้วครับ วิ่งแล้วครับ นักวิ่งตัวจริงนะครับ พอวอนบับมาไปแล้วนะครับทุกคนขอกำลังใจตลอดเส้นทางนะครับ ร่วมกัน สร้างบ้านสุขสุดท้ายกับพวกเรานะครับขอบพระคุณและขออนุโมทนากับทุกท่านครับ เช้าวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันที่ สิบเอ็ด ของการวิ่งในโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย สอง ตอนนี้นะครับ พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ออกไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นขบวนที่สองขบวนตามหลังนะครับ พี่บิน บรรลือฤทธิ์นะครับน้องเข้มหัสวีแล้วก็เนี่ยครับน้องเปลี่ยนนายนะตอนนี้ ออกจากหน้าธนาคาร ธกสธนาคารเพื่อการเกษตรสาขาสูงเนินนะครับตอนนี้ในเส้นทางมุ่งหน้าเข้า จังหวัดนครราชสีมานะครับ ในเส้นทางวันนี้ช่วงค่ำน่าจะเป็นที่ตลาดเซฟวันนะครับ อยากได้กำลังใจใครที่อยู่ในเส้นทางนะครับระหว่างทาง ขอกำลังใจนะร่วม สร้างบ้านสุขสุดท้ายด้วยกันกับพวกเรานะครับ ใครที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทางก็ โอนได้นะครับขออนุโมทนาบุญคืนนี้กิจกรรม น่าจะเป็นที่ตลาดเซฟวันนะครับ เจอกันเจอกันครับ ตลาดเซฟวัน เดี๋ยวเราตามไป เก็บ ภาพทั้งขบวนนะครับของพี่ไทยด้วยนะ อันนี้ที่สูงเนิน ในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรสูงเนินขอบคุณเจ้าที่ตำรวจ ภูธรสูงเนินด้วยนะครับมาร่วมอำนวยความสะดวก <laughs> เขาคุ้นกับสายจูงแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเห็นข้อความที่เพื่อนๆส่งเข้ามาบอกว่าให้ใช้สายจูงเดี๋ยวน้องจะคุ้นนะครับตอนนี้น้องเขาคุ้นแล้วเขาเริ่ม รู้แล้วว่ามีสายจูงจากเดิมที่เขาอิสระจะวิ่งเวลาเราหยุดเนี่ยเขาไปเตลิดไปทั่ว นะครับตอนนี้มีสายจูงเขาก็จะอยู่กับพวกเราในสายตาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ ที่เขาแวะไปแล้วกลัวว่าสุนัขตัวใหญ่จะทำร้ายเขาหรือเขาจะวิ่งออกมาในเลนสองนะครับซึ่งรถ รถบรรทุกรถใหญ่เยอะเนี่ยนะครับจากนี้ไปไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเพราะเขาจะอยู่กับ การควบคุมของพวกเราตลอดเวลาและน้องก็จะวิ่งแบบนี้ไปในเส้นทางนะครับถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนคิดว่าเขาจะถึงอุบลไหม ฮะเขาถึงอุบลแน่นอนครับนะครับแล้วเราก็จะสังเกตอาการถ้าน้องเหนื่อยมากนะครับลิ้นเริ่มยาวหรือเขาเริ่มไม่วิ่งหรืออะไรเงี้ยเราก็จะอุ้มเขาขึ้นรถทันทีนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเพื่อนๆวันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดของการวิ่งนะครับในโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะครับ เป็นวันศุกร์ที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้ตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ <laughs> ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
ผมชอบน้ำอีกแล้วครับ กระเป๋าเลย
โอ้ให้หมดกระเป๋าเลยพี่
ทำบุญครับ
ขออนุโมทนานะพี่นะ
ผมขอให้พวก ซื้อน้ำให้พวกซื้อน้ำ
เอาใส่ใส่รวมไปเลยครับพี่พี่บินดูแลพวกเราอยู่แล้วนะครับพี่นะอนุโมทนานะพี่นะ
ทำกับน้องน้องอะไรนะ น้องอะไรไปทำในตลาดผมก็ทำมารอบนึงแล้ว
เอาน้องน้องทัพทิมไปแล้วด้วยนะพี่คนที่ไหนครับเนี่ย
ผมก็สูงเนินเลยพี่
คนสูงเนินเลยนะตัวแทนคนสูงเนินตัวแทนคนสูงเนินนะต้องบอกนะหนึ่งถ่ายรูปให้พี่หน่อยโอ้ยขอ นะขอบคุณนะพี่นะในน้ำใจนะครับ
แม่ผมก็ป่วยติดเตียงพี่
นะ อืม นะ มาเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสูงเนินนะครับเป็นตัวแทนของคนชาวสูงเนินจากหัวใจนะครับทุกคนเมื่อสักครู่บอกไปทำกับน้องทัพทิมมาแล้วนะครับนะ ขอให้ คุณแม่ขอให้คุณแม่แข็งแรงด้วยนะครับนะขอให้คุณแม่แข็งแรงและขอให้พี่มีแต่ความสุขนะพี่นะ
ครับผม
เป็นตัวแทนของชาวสูงเนินอีกคนหนึ่งนะครับขอบคุณนะพี่นะขอบพระคุณครับผม ขอให้มีแต่ความสุขนะขอพวกเราทุกคนส่งกำลังใจขอให้คุณแม่ แข็งแรงขอให้คุณแม่แข็งแรงขอให้คุณแม่มีความคือมีจิตใจที่แจ่มใสมีร่างกายที่แข็งแรงนะพี่นะพี่เขาบอกว่าอยากให้แล้วก็อยากได้บางส่วนซื้อน้ำอะไรให้พวกเราด้วยไม่ต้องห่วงนะครับพวกเราขอบพระคุณจากหัวใจเลยครับพี่บินดูแลพวกเราอยู่แล้วนะครับขอบพระคุณจากหัวใจจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนเห็นภาพแบบนี้ ทุกคนก็มีความสุขด้วย นะครับนี่เป็นตัวแทนจาก คนไทยนะคนสูงเนินผมพยายามจะถามว่าพี่คน
ใช่ ตากแอร์
<laughs> นะ ไปไม่วิ่งแล้วเหรอ กินอะไรน่ะไปเร็วเขาไปแล้ว เขาไปเร็วๆ
เราอยู่ที่นี่แล้วนะครับ กับกิจกรรมสัญญาว่าไม่ทอดทิ้ง
ในเส้นทางนะครับ
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะครับ ให้กับผู้แก่ผู้เฒ่านะครับ ผมที่ไร้บ้านนะครับ
ในเส้นทางก็ยังนะครับ
ก็นำทีมโดยคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และเข้มหัสวีนะครับ
พี่ไทยก็จะได้รับกำลังใจ
ใครที่อยากจะบริจาคนะครับผม คิว อาร์ Code นะครับ ผมก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาอยากจะร่วมก็สามารถมาร่วมกันได้ครับ
เดี๋ยว ดาราเจ็ดก็จะเป็น อ่าตัววิ่ง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วนะครับกับกิจกรรมสัญญาว่าไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะครับ
อยู่เสริมอยู่ในทีมพี่ไทยเอกพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตสลับมาอยู่ที่
ให้กับผู้แก่ผู้เฒ่านะครับผมที่ไร้บ้านนะครับ
ด้าน หัวขบวนนะครับ
ผมก็นำทีมโดยคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และเข้มหัสวีนะครับ
อ่ามาแล้วครับ
ใครที่อยากจะ
จะดูหมาอย่างเดียว
บริจาคนะครับผมก็สามารถบริจาคได้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวผมขึ้นมา เดี๋ยวผมขึ้นมาอยู่
ก็สแกนคิว
ด้วย
อาร์ Code นะครับ ผมก็ใคร
นะครับอนุโมทนานะครับทุกท่าน ขออนุโมทนานะครับ
เดี๋ยวเข้าปั๊มอีก
ปตทอ่ะ
เดี๋ยวเอาโล่งๆดีกว่าไม่มีคนเลย
เดี๋ยวพี่ไปดักไปดักหน้าปั๊ม
ไม่มีคนเลยดีกว่า
ใน วันที่สิบเอ็ดของการวิ่งนะครับนี่ครับ ตรงกับวันศุกร์ที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อันนี้ทีมวิ่งหัวขบวนนะครับ โดย พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ตอนนี้ กำลังเดี๋ยวจะแวะข้างหน้านะครับปั๊มปตทเดี๋ยวผมไปดูว่าปตทอะไรนะครับ เดี๋ยวเรา มี จุด พักน้ำดื่มใน จุดนี้นะครับ ถนนผล ถนน <laughs> มิตรภาพติดผลกันดิถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสองนะครับหลักกิโลเมตรที่หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่บ้านอาแขก
เท่านะครับ มานะครับ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับใครที่อยากจะบริจาคนะครับผมก็สามารถบริจาคได้ทั้งเงินสดและก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับผมก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาอยากจะร่วมก็สามารถมาร่วมกันได้ครับ
เส้นทางยาวหน้านะประกบเลยนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วนะครับกับ
อันนี้เดี๋ยวไส้เส้นทางหน้านะพี่จัดให้ครับ
ยา ของเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะครับให้กับผู้แก่ผู้เฒ่านะครับผมที่ไร้บ้านนะครับก็นำทีมโดยคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และ
อืมอ่า
นะครับใครที่อยากจะบริจาคนะครับผมก็สามารถบริจาคได้ทั้งเงินสดแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับผมก็ใครที่
ผ่านถนนทางหลวงหมายเลขสองนะครับหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เส้นทาง มุ่งหน้านะครับ ไปปักธงชัยด้วยนะ ที่เห็นอยู่ในภาพนะครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หัวขบวนนะครับตัววิ่งหลักของโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายตอนนี้ กำลัง ต้องบอกว่าตรงจุดนี้นะครับเป็นตลาด เป็นทางเข้านวนครฝั่งขาเข้านะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับขบวนเส้นทางวิ่งนะครับ พวกแม่ค้าคุณแม่คุณน้า แม่ค้าฝั่งทางเข้าตลาดทางเข้านวนคร ข้ามถนนกันมาครับเนี่ยตลาดเนี่ยครับจากตลาดนี้แล้วข้ามถนนมาดักรอนะครับรอให้กำลังใจและร่วมทำบุญกับพี่ไทย กับ โครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายกับพวกเราตอนนี้มาถึงแล้วนะครับพี่ไทยวิ่งมาถึงจุดนี้แล้วนะครับมาได้ให้กำลังใจด้วยขอบคุณนะครับ นี่ครับ
สู้ๆนะคะ
พี่ไทยครับข้ามมาจากฝั่งนู้นกันทั้งนั้นเลยนี่ครับ ครับ <laughs> ไปกับรถคนหนึ่ง นะครับอนุโมทนานะครับ อนุโม อนุโมทนานะครับกำลังใจจริงๆนะเนี่ย เป็นกำลังใจที่ อ่าเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรวมด้วยแม่อ่าแม่กอดด้วยแม่จะได้กอดด้วย แม่จะได้กอดด้วยแล้วเดี๋ยวผมถ่ายรวมให้นะ อนุโมทนานะครับทุกคนเลยดูดิ
ดูแลตัวเองนะ
ข้ามถนนมาจากฝั่งตรงข้ามนะครับขอให้มี
ดูแลตัวเองนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้มีแต่ความสุขนะครับดู นี่ครับแต่ละคนนี่มาจากหัวใจเป็นตัวแทน
อีกสองวันขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนนะครับ
นะ อยู่ข้างหลังกับพี่บิน <laughs> นะ นี่แม่ เอาแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวถ่ายรวมกันด้วยนะเอาเอาเดี่ยวก่อนเอาเดี่ยวกันก่อนอันนี้ขับรถมาดัก
ขอให้เป็นมหาเศรษฐี
อันนี้ขับรถมาดักข้างหน้า
หกล้านสิบสองล้านสามสิบล้านอยู่ในกลุ่มนี้นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอถ่ายเดี๋ยวรอถ่ายหมู่ด้วยนะเดี๋ยวรอถ่ายหมู่กลุ่มด้วย
แมวห้าหมาหกครับ
แมวห้ามา <laughs> อ่า
สาธุครับ
ส่ง ส่งกำลังใจอยู่ฝั่งนู้นอีกด้วยนู่น ส่งกำลังใจอยู่ฝั่งนู้นอีกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายกลุ่มด้วย อ่า
ครับเอ้เมื่อวานเจอกันหรือเปล่า
เมื่อวานก็เจอดูนะครับ คนสวยสูงเนินอ่ะแม่เดี๋ยวขอเข้ารวมกลุ่มกันมารวมกลุ่มอีกรูปหนึ่งรวมกลุ่มอีกรูปแม่เข้าด้วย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  แม่เข้าด้วยแม่เข้าด้วยเร็วอ้าวนี่ นะครับขอบพระคุณนะครับอนุโมทนาด้วย นะครับ อ่า พี่ไทยก็ไปต่อแล้วนะครับได้เติมกำลังใจจากทุกคนนะครับได้เติมกำลังใจจาก ทุกท่านแบบนี้นะครับในเส้นทาง นะครับขอบคุณแม่แม่ทุกคนนะครับนี่ครับดูดิพี่ฝากด้วยโอ้โหดูดิ <laughs> ดูดิส่งข้ามมาเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสูงเนินอีกจุดหนึ่งนะครับพ่อค้าแม่ค้า ตลาดก่อนถึงทางเข้านวนคร สูงเนินนะครับ ทุกคนครับ นี่คือจากหัวใจของทุกคนจริงๆนะครับขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนมีความมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงเป็นที่สุด ขออนุโมทนานะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึงจุดพักแรกนะครับของช่วงเช้า ครึ่งวันเช้านะครับ วัน ศุกร์ที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นการวิ่งในวันที่สิบเอ็ดนะครับกับโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับพี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วก็ทีม นักวิ่งวันนี้ นะครับวันศุกร์ที่สามสิบยังมีน้องเข้มหัสวีนะครับ มาร่วม นะครับบอกบุญทุกท่านในเส้นทางนะครับยังอยู่ในเส้นทางถนนมิตรภาพซึ่งอ่าซึ่งต้องบอกว่าครึ่งวันเช้า ช่วงแรกเนี่ยออกตัวมาจากต่อจากเมื่อวานนะครับที่ธนาคารธกส นะครับที่ธกส สูงเนินใช่ไหม ธนาคารเพื่อการเกษตรที่เมื่อวานนี้เราเรามา หยุดพักนะครับและจากนั้นก็คือต่อเนื่องจากธนาคารเพื่อการเกษตร แล้วก็วิ่งในเส้นทางถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสองเนี่ยวิ่งยาวมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองโคราช ในจุดพักต่อจากนี้ไปก็จะเป็นที่ เลยนะครับต้องบอกว่าตรงใต้ต่างระดับเส้นทางที่จะไปปักธงชัยข้างหน้านี้แล้วนะครับใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้พี่ไทยเอกพันธ์หัวขบวนนะครับวิ่งพร้อมกับทีมวิ่งทั้งหมดกำลังใกล้ถึงจุดพักแรกนะครับส่วนพี่บินบรรลือฤทธิ์น้องเข้มหัสวีแล้วก็เจ้าเปลี่ยนนายนะนักวิ่งสี่เท้า อยู่ขบวนหลังนะครับกำลังตามมาติดๆนะครับ อันนี้เป็นหัวขบวนนะครับซึ่ง ใกล้ถึงจุดข้างหน้าเนี่ยก็จะมีในเส้นทางภาพสดนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ดักรอส่งกำลังใจเนี่ยเห็นไหมครับเป็นภาพสดๆที่จะเห็นว่ามีพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยชาว โคราชชาวสูงเนินนะเป็นต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งหมดเนี่ยส่งกำลังใจแล้วก็แวะจอดร่วมทำบุญสร้างบ้านสุขสุดท้ายด้วยกันกับพวกเราตลอดเส้นทางเลยนะครับขออนุโมทนา นะครับขอขอบพระคุณขอร่วมบุญขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกคนจงเป็นคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรงที่สุดนะครับมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็จงเป็นคนที่โชคดีที่สุด ในทุกๆเรื่องของชีวิต ทั้งตัวทุกท่านและครอบครัวนะครับพวกเราทุกคนขอร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้จากหัวใจนะครับเดินทางกันต่อนะครับในเส้นทางพี่บินบรรลือฤทธิ์ น้องเข้มหัสวี แล้วก็ นักวิ่งทุกท่านรวมไปถึงเจ้าเปลี่ยนนายนักวิ่งสี่เท้ากำลังเป็นขบวนหลังที่ตามมานะครับเราใกล้ทำงานแน่เลยเนี่ย อ่านี่มาแล้วครับ มาแล้วแม่ขอบพระคุณนะครับขออนุโมทนานะครับ เออเอาไก่มาให้น้องด้วย นี่เดี๋ยวเอาให้เลยนะเอาแม่บอกเตรียมไก่มาให้น้องด้วยเพราะรู้ว่าน้องชอบไก่ หยุดเลยหยุดเลย <laughs> มีไก่มาให้เขาด้วยแล้วก็มีหมอนของ เนี่ยมีหมอนของพี่ด้วยครับ แม่เขาเตรียมหมอนมาให้พี่ด้วยครับ หมอนแล้วก็เอาไก่มาให้น้องด้วยครับ อันนี้หมอนของพี่ เตรียมเงินมาทำบุญแล้วก็ มีไก่มาให้น้องด้วยนะ อนุโมทนาบุญนะครับ เข้มมาด้วยเข้มมา อ่า อนุโมทนานะแม่นะอนุโมทนาขอ อนุโมทนานะครับ จะไปทำงานแวะ แวะก่อนนะ อนุโมทนา คืนนี้เซฟวันครับคืนนี้แวะทำกิจกรรมเซฟวัน ไม่ใช่ครับนอนที่ไหนไม่รู้แต่ว่าตอนค่ำๆไปทำกิจกรรมที่เซฟวันครับ นะนั่นหนึ่งบอกแม่หน่อยนอนที่ไหน เดี๋ยวเย็นนี้ไปทำกิจกรรมที่เซฟวันตลาดเซฟวันกันครับ เฮ้ยดีดีแม่ แม่บอกว่านี่ครับ เขาชื่อเปลี่ยนนายครับ ครับ ตรงนี้คือใต้ต่างระดับนะครับที่เบี่ยงซ้ายไปปักธงชัย ตรงไปเข้าตัวเมือง โคราชนะครับจุดนี้คือจุดพัก ครึ่งวันแรก ของการวิ่งวันที่สิบเอ็ดนะครับ ศุกร์วันศุกร์ที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะตอนนี้ ขบวนหัวขบวนหลักนะนักวิ่งหลักพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ มาถึงจุดพัก แรกนะครับของวันที่สิบเอ็ด วันวิ่งที่สิบเอ็ดนะครับเรียบร้อยนะครับส่วนพี่บินบรรลือฤทธิ์น้องเข้มหัสวีและเจ้านักวิ่งตัวน้อยกำลังตามมานะครับ อนุโมทนานะครับทางโรงพยาบาล สูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ร่วม ร่วมทำบุญด้วยขอบพระคุณนะครับอนุโมทนานะครับ ขอให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขในเส้นทางวันนี้นะครับเราจะออกจาก ด้านธนาคารเพื่อการเกษตรแห่งนี้นะครับ ใช้เส้นทางมุ่งหน้าเข้า ตัวเมืองโคราชนะก็